สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว 11 ที่นั่งนะครับ ต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับ ได้รับการยอมรับนะครับว่ารถนะครับเป็นรุ่นที่เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับอย่างเทพเลยนะครับ และราคานะครับหายไปมากกว่า 600,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ นี่เลยนะครับ Kia Grand Carnival 2.2 LX ปี 2016 นะครับ และคันนี้ใช้ไปเพียง 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มีประวัติดูแลศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ และวันนี้เรามาขายเพียง 959,000 บาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลย หรือลูกค้าท่านใดนะครับที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยจ่ายเพียง 959,000 บาทเท่านั้นนะครับ เพราะร้านเราฟรี VAT 7%นะครับ ฟรีค่าโอนและของแถมอื่นๆอีกนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับก็พิเศษไม่แพ้กันนะครับ เพราะคันนี้ดาวน์น้อยมากๆนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 14,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สูงสุดเอาไปเลยครับ 7 ปี หรือ 84 งวดนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.69% เท่านั้นนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพามารีวิว ภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่าเจ้า Kia Grand Carnival คันนี้นะครับมีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ และในส่วนของด้านหน้าต่างๆ ดีไซน์กระจังหน้านะครับนี่โลโก้ต่างๆนะครับ และไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ต่างๆนะครับนี่และในส่วนของสีนะครับเป็นสีขาวนะครับที่ทุกคนถามหาต้องบอกว่านานๆรถสีขาวจะเข้ามานะครับ ใครที่หาอยู่ต้องรีบต้องไวเลยนะครับคันนี้เป็นสีเดิมๆนะครับไม่เคยมีการสาดสีนะครับและในส่วนของล้อแม็กนะครับเขาเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 17 นะครับได้ยางมิชลินนะครับปลายปี 2021 นะครับลงพื้นนะครับปี 2022 ตุ่มยางดอกยางยังลึกๆเลยนะครับและในส่วนของกระจกมองข้างต่างๆนะครับนี่สีเดียวตัวรถมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างแบบนี้นะครับและคันนี้นะครับเขายังติดตั้งนะครับบันไดด้านข้างแบบนี้เลยนะครับตรงรุ่นของคานิวาลนะครับโหต้องบอกว่าสวยดีไซน์ต่างๆนะครับสติกเกอร์นะครับจากศูนย์จากโรงงานยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ Made in Korea หรือ Made in เกาหลีรถนำเข้าจากเกาหลีนั่นเองนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับและส่วนของด้านหลังนะครับดีไซน์ต่างๆสปอยเลอร์นะครับด้านหลังไฟเบรกด้วย3โลโก้ต่างๆนะครับนี่ไฟต่างๆมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยด้านหลังอีกนะครับและเวลาเปิดนะครับเป็นฝาท้ายแบบธรรมดานั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับภายในเป็นเบาะนะครับสีเบจนั่นเองนะครับเป็นเบาะผ้านะครับ เดี๋ยวเราให้ดูรอยหัวน็อตนะครับต่างๆนะครับคันนี้น็อตไม่มีขันมีขยับนะครับเป็นรถบ้านเดิมๆไม่เคยมีการอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและในส่วนของเบาะแถวสุดท้ายหรือแถวที่4นะครับสำหรับเกียร์นะครับถ้าเราไม่ใช้เราพับลงแบบนี้นะครับโหต้องบอกว่ากว้างมากๆนะครับไว้วางของวางสัมภาระได้ หรือถ้าเราใช้งานนะครับ เราดึงขึ้นมานะครับ นี่แบบนี้เลยนี่พลาสติกยังห่ออยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่และเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับภายในกันและนี่นะครับจะเป็นภายในของ Kia Grand Carnival คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับมีด้วยกัน2ชุดนะครับ นี่เสียบบิดสตาร์ทได้เลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาให้ดูนะครับเบาะนะครับด้านข้างอะไรกันก่อนนะครับภายในเป็นเบาะผ้านะครับทั้งหมด11ที่นั่งเลยนะครับในส่วนของแผงประตูก็จะเป็นสีเบจตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะครับคอนโซลด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะครับและในส่วนของหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ touch screen ตรงรุ่นจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับมีเดียต่างๆครบครันนะครับระบบแอร์ด้านล่างตรงนี้นะครับมีแอร์ด้านหน้าและแอร์ด้านหลังนะครับหัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับและคันนี้นะครับใช้ไปเพียงนะครับ 90,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเลยนะครับคันนี้นะครับใน 93,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับและมีประวัติดูแลศูนย์ทุกระยะเลยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับมี cruise control มาให้ด้วยนะครับและนี่นะครับจะเป็นสมุดคู่มือการใช้งาน book service นะครับต่างๆนะครับอยู่ครบเลยสำหรับคันนี้นะครับคู่มือการใช้งานรถนะครับและ book service นะครับและคันนี้มีประวัติดูแลศูนย์นะครับเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับนี่นะครับสองหน้ากระดาษแบบนี้เลยนะครับถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับลูกค้าสามารถดูตรงนี้นะครับที่ระยะถัดไปนะครับได้เลยนะครับและเดี๋ยวผมให้ดูเบาะแถวหลังหรือแถวที่2กันนะครับ และนี่นะครับจะเป็นเบาะแถวที่2นะครับหรือแถวหลังนั่นเองนะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับกันความร้อนอย่างดีเลยนะครับทั้ง11ที่นั่งเลยนะครับเราจะนั่งแถว2แถว3ได้หมดเลยนะครับนี่เบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับไม่มีขาดไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยเลยนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในห้องเครื่องกันครับและนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในห้องเครื่องนะครับของ Kia Grand Carnival คันนี้กันนะครับนี่ แล้วเดี๋ยวเราให้ดูนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่าน็อตไม่มีขันไม่มีขยับสักตัวเลยนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับรูกลมๆเม็ดอาร์คแผ่นกันความร้อนต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับน็อต2ฝั่งนะครับเม็ดอาร์ค2ฝั่งนะครับต้องเหมือนกันนะครับไม่มีรอยขันรอยงัดแงะแต่อย่างใดเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซล 2,200 ซีซีนะครับและคันนี้มีแรงม้าสูงถึง 197 แรงม้าเลยนะครับเครื่องยนต์ต้องบอกว่านิ่งนะครับไม่มีเสียงสั่นเสียงเคกเลยรอย marking รอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเครื่องบางๆใสๆเลยไม่มีคราบสนิมคราบน้ำเครื่องแต่อย่างใดเลยนะครับและเวลาปิดนะครับปิดง่ายมากนะครับสำหรับเกียร์นะครับนี่มือเดียวเลยนี่แค่นี้เองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมพามาชมภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัว 11 ที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่สมรรถนะดีช่วงล่างเครื่องเกียร์นะครับได้รับการยอมรับว่าเทพที่สุดเลยนะครับและราคาต้องบอกว่าหายไป 600,000 กว่าบาทเลยทีเดียว วันนี้เหลือเพียง 959,000 บาทเท่านั้นนะครับและราคานี้ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลย หรือลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับเพราะร้านเราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารกับลูกค้าถึงที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลย ผลไฟแนนซ์อนุมัติรับรถได้ทันทีนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับ เราจะทำการล้างขัดเคลือบสี ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ง่ายมากๆนะครับ เพียงทัก inbox กันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาเราดูแลลูกค้านะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ หรือลูกค้าจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับ หรือคันอื่นๆที่ร้านนะครับ เพียง search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ นะครับเป็นภาษาไทยเลย เราปักหมุดไว้ตรงนี้นะครับ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ แถวสมาคมชาวปากใต้นี้เองนะครับ ร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ หาง่ายมากๆเลยนะครับ และวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนจะได้ไม่พลาดการติดตามกันนะครับ และวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ